สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานกับ Mitsubishi Space Wagon นะครับ เปิดไฟต่ำครับ คันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ จากซีนอนเดิมโรงงานนะครับ ได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ให้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Bi-LED นะครับ สูงต่ำในตัว ติดตั้งเป็นรุ่นนะครับ Phoenix Pro Max 70 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น bi-laser แล้วนะครับ ปิดไฟต่ำครับ ติดตั้งคู่ไปกับวงแหวนนะครับ BM Style นะครับ เป็น LED แบบนี้เลยนะครับ ไฟต่ำครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้แสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคัตเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ยังเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ